กระจกไม่โดนโอเคโอ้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  กระจกไม่โดนแต่กูเดินไปหากระจกกูถามจริงโอ้โห คนที่ไหนเขาทำกันเนี่ยฮะคนที่ไหนเขาทำกันโอ้โห <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ช่วยเราด้วยเอ้ย 안녕하세요 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ GALABEER อีกเช่นเคยและในวันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่ของนักจิตวิทยานั่นก็คือ skin ค่ำคืนที่แสนยาวนานยาวนานจริงอยากจะบอกว่ายาวนานมากในการอัดเนี่ยอัดตั้งแต่เกมเปิดอะแกประมาณ 10 โมงใช่ไหมจนถึงบ่าย 3 5 ชั่วโมงได้มา 5 นาทีกูถามจริงโอ้โห ก็คืออัดยาวนานมากก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะทุกคนเพราะว่าอัดไม่ไหวแล้วก็เลยเอาคลิปนี้มาเลยละกันเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันเลยดีกว่าว่าใน gameplay จะวุ่นวายเหมือนตายวันแรกขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมช่วยกันเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้เยอะๆด้วยโอเคไปดู gameplay กันเลยดีกว่า let's go มาละเริ่มเลยโอ้โหบอกเลยว่า skin นี้ สวยตาส
สวย Dash
เอาว่ะเกตกัง map ว่ะโอ้ยดูดิโอ้โหความเจ็บความเจ็บความช้ำเว้ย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 แมรี่เดี๋ยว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 
เท่เลย
ขอตั้งตัวก่อนได้ไหมขอตั้งตัวก่อนได้ไหมไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเห็นเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นว่าเอาวะเอาวะเอาวะสวัสดีจ้าคุณแม่
Hello.
คุณแม่จ้ายังไงยังไงจะตามเหรอเอาจริงเหรอจะเอาจริงเหรอจะเอาจริงๆเหรอถามจริงถามจริงยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนได้ไหมใจเย็นก่อนได้ไหมเอาจะใส่กระจกว่ะเอาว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 ะยังไงยังไงเสกไปไหนเสกไปไหนเสกไปไหนไม่โดนเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำจริงว้าย กูเกือบตายเอาไปไหนเอาเดี๋ยวไปไหนแล้ววะเอาแมรี่เดี๋ยวก่อน รอก่อน <laughs> แมรี่เอาแมรี่รอก่อนเอาไปแล้วเอาแมรี่ แมรี่ ไปแล้วเอาแม่กูไปแล้ว <laughs> เอาอะไรวะเนี่ยเหงาเลยกู เฮ้ยป๊อกแป๊กเหรอเอ๊ะเอ๊ะตามป๊อกแป๊กเหรออย่าบอกนะจริงตามจริงเจอป๊อกแป๊กอะเอาไงดีวะ จะรอดไหมนะลูกยังไงยังไงสิรอดไหมวะเขายังเล่นกันอยู่แถวนี้เหรอเดี๋ยวนะเว้ยเว้ย <laughs> ยังกับหนังอินเดียโอ้โหวิ่งผัดไปวิ่งผัดมารอดไหมลูกรอดไหมรอดไหมรอดไหมวะนะโอ้โหโอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมากๆเอ้ยยังรอดอยู่อะเอาวะเอาวะเอาวะ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะป๊อกแป๊ก เฮ้ยรอดไหมเอ้ยสวยสวยยังมีคนคอยซับอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะหลอกรอยเท้า
Okay.
ป๊อกแป๊กลงไปทางนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะลงไปทางนี้มาสวยฮะจังหวะนี้จังหวะนี้เขาหลงปะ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 วะเดี๋ยวนะ เขาไปทางไหนอะเฮ้ยหลงหลงไว้เอา ไม่หลงเหรอเอา <laughs> เอ้าไม่หลงเหรอเหมือนจะหลงนะสรุปเขาหลงไหมอ่ะ เอาป๊อกแป๊กเอาป๊อกแป๊กลูกเอายังอยู่กันอีกเหรอ
อีนางพีรมน อีคางโคขึ้นวอร์
เอาเดี๋ยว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 ฉันว่ามันไม่ใช่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ชอบชะนีไปคุยกับลากมะม่วง
เดี๋ยวก่อนได้ ไหมหรือว่าเออโดนด้วยเหรอเมื่อกี้นะมันโดนด้วยเหรอฉันว่ามันไม่โดนนะเดี๋ยวก่อนคุณแม่เดี๋ยวก่อนได้ไหมเงาเขาอยู่ตรงไหนวะ เงาโอ้โหโอ้โหโอ้โหถามจริงถามจริงถามจริงจะเอาจริงเหรอขอโทษได้ไหมเล่าก็ขอโทษได้ไหม ตามต่อปะยังไงยังไงโอเคตามต่องั้นก็จุกต่อเลยละกันใครปั่นก็ปั่นใครไม่ทำอะไรก็ปั่นเดี๋ยวจะจุกให้เองเอา เอ อ๋ออ๋ออ๋อเอา เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเอา คุณแม่เขาฟาดใครอ่ะเอ้าเขาฟาดนักสำรวจแร่เหรอเอาว่ะฮัลโหลอ่ะเดี๋ยว <laughs> ขอโทษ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 ก็แค่จะมาดูเฉยๆว่าทำอะไรกันอยู่อุ้ยตรงมีหลุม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 โดนไปแล้วหนึ่งทีโอเคยังได้อีกหนึ่งทีเอาว่ะเอาว่ะไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้า ลาก่อนยังไงเขาตามอยู่ว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีบิงไหมอ่ะบิงไหมบิงหรือยังบิงหรือยังไม่บิงหรอไม่บิงหรอชิบหายว้าย ว้ายโอ้กูรอดมาได้ยังไงเนี่ยถ้ากูถามจริงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้ไหมกระจกเหรอกระจกเขาอยู่โอเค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 ไม่โดนไม่โดนกระจกไม่โดนโอเคโอ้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  กระจกไม่โดนแต่กูเดินไปหากระจกกูถามจริงโอ้โห คนที่ไหนเขาทำกันเนี่ยฮะคนที่ไหนเขาทำกันโอ้โห <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ช่วยเราด้วยเอ้ยเหลือเครื่องหนึ่งอะ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> คุณแม่ลอยได้ <laughs> คุณแม่ลอยได้ไปแล้วโอ้ my gosh ว่าแต่แมรี่เอาอะไรมาบิงหรือเปล่าบิงหรือเปล่าอุ้ยไม่โดนโอ้โหเฉียดหอยโอ้โอ้โหโอ้โหบิงหรือเปล่าจะเสกกระจกหรือยังเสกหรือยังโอเคสวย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 จุดเลยเพื่อนไป ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมรถไฟมาว่ะเอาว่ะเดี๋ยวเราค่อยวิ่งสวนกลับไปแล้วกันเขาตามมาปะ เอ๊ะหัวใจเต้นอย่างนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหคุณแม่ ขอโทษได้ไหมเล่าขอโทษได้ไหม โอ้โหขอโทษได้ไหมเดี๋ยวนะคนนี้เขาเล่นไม่พับไม้เลยเหรอถามจริงหมายถึงไม่พังไม้เลยเหรอเอ้าสวัสดีผู้ชายสวัสดีผู้ชายโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนติดแง่งแค่นี้กูก็เดินติดอ๋อ <laughs> แง่งแค่นี้กูก็เดินติดกูถามจริงโอ้โหช่วยด้วยข้างหน้ามีหลุมอ่ะ เขาเอาไงอ่ะจะตามคนนั้นเหรอยังไงเฮ้ยไปจริงไปจริงโอเคโอเคได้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 เพื่อนจุกให้หน่อยจุกให้หน่อยจุกให้หน่อยรีบฮิวอยู่เพื่อนเรารีบฮิวอยู่โอ้โหโอ้โหเพื่อน เป็นกำลังใจให้นะแต่ว่าเราจะรีบฮิวโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนใกล้เสร็จแล้ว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 นิดนึงอีกนิดนึงสวยครับจังหวะนี้ไปเขากลับมาปะ ยังไง เอ้ยกระจกโอเคเอ้ยตรงนี้มีอันนี้ของเพื่อนอะเพื่อนออกได้ไหมอะคือหลุมมันอยู่ตรงนี้นะเพื่อนหลุมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรา กลับอ้อมไปก็ได้เอ้ยกระจกเขาอยู่ตรงนั้นโอเคเดี๋ยวเราอ้อมไปเอา เอ๋ อ้าว อะไรวะเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin ก็แทบไม่ได้ใช้อะไรนะแทบไม่ได้ใช้ความสามารถตัวนี้เลยประเด็น <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ안녕 감사합니다บ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า